ไปดูฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างที่ตอนนี้เขามีความสุขกันมากเลยคุณผู้ชมโอ้โหอิจฉาไมเคิล
โอ้โห
คาร์ริก เห็นคุณป๊อปเริ่มบอกเอ้ยสัญญาถาวรไหม
โอ้โห
อ่ะหัวเราะอย่างนี้หมายความว่าไง
<laughs> ก็อยากได้อะฮะ ถ้าผลงานคือผมพูดชัดเจนว่าทุกคนก็อยากรอจนจบซีซั่นใช่ไหมครับทุกคนผวาตอนโอเลกุน่าโซชาใช่ไหม
ค่ะ
แต่ในมุมผมอะถ้าจนจบซีซั่นแล้วปฏิเสธผลงานเขาไม่ได้ก็ไม่รู้จะหาใหม่ทำไมเหมือนกันนะ
ถูกไหมถ้ามันดีอยู่แล้วอะ
อ่านะครับซึ่งไมเคิล คาร์ริกก็บอกครับว่าเกมค่ำคืนนี้นะครับที่จะเจอกับเวสต์แฮมเนี่ยก็ห้ามประมาทโดยเด็ดขาดนะครับเขาจะพูดตลอดว่า ในแต่ละเกมเนี่ยคุณต้อง stay on your feet put your feet on the ground จะพูดคำนี้บ่อยมากครับคาร์ริกเป็นสไตล์นี้จริงๆครับก็คือให้พยายามถ่อมตัวเข้าไว้นะครับเล่นอย่างหนักที่สุดนะครับแล้วก็พูดถึงนูโน่ซานโตซึ่งเขาก็บอกว่าเปลี่ยนแปลงทีมมาได้ดีมากแม้อาการบาดเจ็บจะทำให้เขามีปัญหานะครับแต่ว่าเราก็ศึกษาตัวของ เวสต์แฮมมาพอสมควรนะครับเกมในบ้านเขาอันตรายมากก็หวังว่าจะทำให้ลูกทีมไม่ประมาท